สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Hero of New Earth ครับ อันนี้คือ ตัวใหม่ครับ ตัวดาบคู่ครับสวิเบต ออกของ <laughs> ออกของออกโล่ครับ ที่มันอ้วนๆอย่างนี้ แล้วก็ออกหมวกครับ ออกหมวกเหล็กหรือโลบ็อก <laughs> ส่วนอันนี้เป็นผ้าคลุมบล็อกครับ เรามา อันนี้ตัวเขาเรียกว่าคิมหลีหน่อยครับ
ลงไป
<laughs> มีไอ้อันนี้เป็นโล่ครับ
พี่อาย
มีอาย <laughs> ดูอายเขาครับ โอ้เจ๋งเม่งอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชุด จะแย่งดาวเหรอ
ศึกแย่งดาบทองครับ อันนี้คือดาบทองนะครับ
เฮ้ย
ตีสามรอบตาย
ไอ้สัส
เขาได้หนึ่งดาวแล้วไอ้นี่เหลือหนึ่งดาว
ไอ้เหี้ย
ใช้อายใช้อาย
โจใจกะใจใจใจ ไอ้โน่วัก
ดึงมันมาเลยดึงมันตกอะ
หนึ่งสองสามตายแล้วมันตายอ่ะ
เออมันอยู่ในฐานไง มันอยู่ป้อม มันอยู่ที่ฐานไง
ก็ให้ตีมันได้แล้วอ่ะ
ตะกี้หาตียีเป็นร้อยรอยอย่างมันดัง ยีแต่ก็ไป
ไอ้เรื่องคุมไม่บอกอ่ะเอาได้มาคืนมาก่อน
ไอ้แก
แกตาย
แล้วก็เอามาก่อน
ไอ้ว่า
เอ๊ะเอาไปกว่าเว้ย
เอาจี
เอาต่อไป
เดี๋ยว ตายแล้วจี
ตายมาตายเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แก้ไขยังไงมันได้ลงตัวไปเถอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 
เดี๋ยวให้
ไอ้เหี้ย
สุดยิ่งนะ
ไม่อายแล้ว
อันนี้ดาบที่เขาถือดาบกินอะไรอะ
กินหำ ไอสัตว์กูหำไอสัตว์กูหำ
โอ้
หำพ่อ
หลอนโลกบอกแล้ว
เอาโลบ็อกมาป้องกันแทนครับ แต่ไม่รู้จะป้องกันได้เปล่า
จะ เซ่ใส่โลบอกอยู่
ไอ้ฟิล ตูดมันออกไอ้เหี้ย ยันมันเข้าไป
สวย
เลิกลง
เดี๋ยวสต็อป
ทำไมกูไม่มีผ้าคลุมอีกหรอ
หยุดชั่วคราว
เบนมาโดมันมากะโดมันมา
โอ้ยเอ้ยอะไรโดดาวเหรอ เฮ้ยเจ้าของเจ้าโอ้ โอ้กำแน่น
กำ
โอ้ยจ้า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 
หนึ่งสองสาม
กูไหลโลวอล์กไอ้สัตว์
เอ๊ะ 5 4 5 6 5 6
ไอ้ยัง 1 3
ปันเดียวเหรอ
เอาไปเย้
ปังปังดับเบิลแถบ
ไอ้
เขาได้ดาบคู่แล้วครับ
ไป เอาดาวไป ฝ่า เย้ เจง ตูมเอ้ย บอกเลย เจงเอ้ยเจง เอ้ย อุ้ยพลาดตก เออไอ้โด เจง
คุณฟิวเขาต่อให้ครับ
จ่อเอ้ย ได้เลย จริงอายแม่งเลย ยืย
ตาของวินมาเฮ้ยวิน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 ไอวิน
โอ้ยเหี้ยอาย
อายไม่มี
โอ้โหเป็นวอก
โยมา ดึงวิญญาณพระคงไม่บอก
เฮ้ย โดนบ้องไฟละกะ
ยัง
ให้เราได้เข้าเลยให้อยู่นี่
เดี๋ยวหามาเปลี่ยนหลังเร็ว
เปลี่ยนร่าง
มาเลย หามา หาไปเปลี่ยนหลัง เขาเจออะ